ต้องใช้อันนี้นะกี่ครั้ง มาเก็บ มาเก็บแหม เราต้องใช้อย่างประหยัด เพราะของนายมันจะหมด โอเค
ชอบเอามือ
คือ
คืออะไร
เอา
อัน
อืม
โอ้ยทำไมมันปิวล่ะใบมะยมปิวหายหมดเลย โอ้ยสองคนนี่
โอเคแล้วก็เอามีดทุบๆๆอันให้อันมันลง เออนั่นแหละ
อย่างอาจารย์บอก
อืม
อืมอืมค่ะ อ่ะ ธรรมชาติสร้างมาไม่เท่ากันนะ
ก็จะขึ้นไปข้างบนเรียนได้ยินคำว่าตรงนั้นสวยยากเลย เขาไล่ไอ้นนลงมาแล้ว
อ๋อ เอาเหรอ
เออ นี่ไหมมันลงมานั่งข้างนอกเนี่ยลมเย็นๆ
อืม
นุ่นบอกอยู่ในห้องแอร์เย็นกว่า
ไม่อยู่เนี่ย แรงจัง
อืม
ขีดมะยมปิวหมดแล้ว
งั้นไงพี่เปิดน้ำใส่อ่ะ
เปิดหลังสูงมาก
อีกสองชั่วโมงก็ไม่เสร็จค่ะอาจารย์ไปดูนะ